คุณผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่งความประทับใจนะครับในชีวิตของคนเรานะฮะเขาบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะแต่งงานทั้งทีนะครับก็อยากจะได้ภาพที่สวยที่สุดในชีวิตนะครับซึ่งแต่ละคนฮะขนขวายนะครับหรือว่าพยายามที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของการแต่งงานจะทำยังไงดีตั้งแต่การเริ่มต้นจะแต่งงานทั้งทีต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับวันนี้รายการของเราครับ มีผู้ประกอบธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องราวของการแต่งงานมาพูดคุยในรายการของเราเกี่ยวกับรายละเอียดต่างๆแล้วนะครับต้องขอต้อนรับคุณทิติพงษ์โง่ประสิทธิ์นะครับจาก Bangkok Wedding สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ขอเรียก
สวัสดีคร
ครับ
สั้นๆคุณเซิน
ับสวัสดีครับ
คุณเซิน
คุณเซินค่ะ
เซินมี
โอ้ยก็ไม่น่าเล่นเนาะ
นะ ได้จำกันง่ายๆนะฮะ
คุณเซินอ่ะ
จำง่าย
อ่ะ
เรามาพูดถึงเรื่องธุรกิจดีกว่าธุรกิจ
ครับ
wedding ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างกระแส
กระแสก็ค่อนข้าง
ค่ะ
บูมมากๆเหมือนกันเพราะว่าทุกวันนี้คู่แต่งงานของประเทศไทยก็ประมาณจดทะเบียนประมาณ300,000รายต่อปี
อืม ค่ะ อืม
แล้วยังมีแต่งแบบไม่จดทะเบียนด้วย
ใช่ยังมีแบบไม่จดทะเบียนด้วย
อ
ครับ
ใช่ในกรุงเทพนี่ก็ประมาณ40,000กว่าคู่นะครับและยิ่งวัฒนธรรมไทยเนี่ย
ืม ค่ะ
การแต่งงานเหมือนกับเป็นการ คล้ายๆเรียกว่า แสดงโชว์หรือเปล่าก็ไม่ใช้คำว่า
มันต้องมีนิดนึงแสดงให้เห็นถึงในเรื่องหน้าตาไม่ใช่แค่บ่าวสาวนะ
อ่า
อืมอืม
ใช่
ต้องเป็นพ่อแม่ของทั้งเจ้าบ่าวพ่อแม่
ฐานะฐานะ
ต้องมี
ใช่ไหมทุกคนก็จะใช้จ่ายกันอย่างเต็มที่เลยอ่
อืม
แต่อีกในมุ
เออ
า
มนึงหลายๆคนก็บอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้อยากโชว์ใครหรอกแต่มันเป็นภาพความประทับใจครั้งหนึ่งในชีวิต
ค่ะ ใช่
อ่า
เก็บไว้ให้ลูกดูด้วย
ครั้งเดียว หรือไม่ก็คุณอาจจะอีกครั้งก็ได้นะ
อันนี้ต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่ง
นะคะคราวนี้เนี่ยในการจัดงานแต่งเนี่ยมันโอเคล่ะ
ฮะ ครับ
มันก็คืออยากจัดกันทั้งหมดแหละแต่ว่าคราวนี้พอจัดไปแล้วหรือกำลังจะจัดเนี่ยปัญหามันมีไหมมีปัญหาเกี่ยวกับพวก wedding แบบนี้ไหม
ปัญหาก็มีเป็นประปรายอย่างที่เราเคยเจอผมไปจัดงานแต่งก็จะมี
ค่ะ
แบ่งออก หลักๆก็ประมาณสองปัญหาหลัก
ที่พบเจอบ่อยๆเลย
อันนี้คือส่วนใหญ่เลยใช่ไหม
ๆใช่ส่วนใหญ่ปัญหาแรกคือ
อืม
ปัญหาจุกจิกภายในงานเช่นแบบ
ค่ะ
อืม
เข้าไปเจอมีแม่งานหลายคนอาจจะคุณพ่อเจ้าบ่าวมั่ง
อ่า
อืม
คุณแม่เจ้าสาว จะจัดแบบนี้แบบนั้นอะไรแบบนี้
คือเขาเนี่ยเปรียบเสมือนกับ organize ในการจัดงานนะฮะจะ
ใช่
ใช่
ได้ยินคำพูดหนึ่งจากผู้จัดงานเสมอว่า
แต่มี อืม ค่ะ
ไปปรึกษากันก่อนได้ไหมแล้วมาบอกทีเดียว
ว่าแต่จริงๆนะ
เพราะว่า เพราะว่าพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่สี่แล้วคนนี้อย่างนี้คนนี้เอาบอกไม่เหมือนกันไงไม่รู้จะทำตามใคร
มันปวดหัวนะ อืม ญาติอีก ญาติอีก
ใช่
เออ
มีเพื่อนเจ้าสาวเข้ามาอีก
เออ
ดิฉันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งนะเขาเล่าต่อกันมาว่าเจ้าสาวแต่งหน้าอยู่แล้วเสร็จแล้วเหลือปากไว้เป็นสี
ครับ อืม อ่า อ่า ครับ
อีกคนเข้ามาขอสีส้มอีกคนเข้ามาขอสีชมพูอีกคนเข้ามามันจีนอ่ะขอสีแดง
เออ
เอาช่างแต่งหน้าขีดผิดเลยจ้า
ช่างแต่งหน้าเลยขีดให้อย่างละสี
<laughs> ขีดขีดผิดขีดผิดที่ปากอ่ะโอ้น่ากลัวมากเพราะฉะนั้นปรึกษากันก่อน
นะครับ อ๋อเออ นะฮะ อันนี้เรื่องแรกแล้ว
อืม
อ่าครับผม
เดี๋ยวเรื่องของแม่งานหลายคน
ค่ะ
ใช่
นะฮะ
เรื่องอีกอย่างก็คือว่าเราเรื่องของสภาพดินฟ้าอากาศ
อื
ที่เราค่อนข้างจะควบคุมค่อนข้างยากมากมี
ม
อ๋อ
อยู่ครั้งหนึ่งผมเคยไปจัดงานที่อยุธยา
ค่ะ
อืม
นะครับก็จะเป็นคือลูกค้าเนี่ยเขาต้องการว่า ไฮไลท์ของงานก็คือการลอยโคม
อ
ลอยโคมกันืภาพที่เราคิดก็
ม
อ๋อ
คือว่าเป็นภาพแขกทุกคนเนี่ยจุดโคมแล้ว
แล้วค่อย
ลอย
ค่อยๆลอย
ลอยไปแล้ว
ขึ้นไป
ขึ้นไป
เห็นแบบว่าโคม
เห็นเหมือน
ปึ๊บเห็น
เต็ม
ใน
เครื่องบินตก
ไม
ไม่เครื่องบิน
ตอน่อ๋อไม่ใช่
ใช่แล้วโคม
แต่โคมมัน
อ๋อ
โคม
ก็จะลอยขึ้นไปอย่าง
โคม
อืม
อ๋อลอยขึ้นไป
สวยงาม นั่นคือภาพที่เราคิดไง
ค่ะแต่
แต่ในความเป็นจริงนะวันนั้นประมาณปลายฝนต้นหนาว
อืม
คือลมแรงมาก
โอ้โห
อ่า
พอลอยขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันวืบวาบมันแบบว่า
อ๋อมันไม่ไป
อ๋อมันเกิดความ
โคมมัน
นิ่งๆ
วุ่นวาย
ใช่แล้วทีนี้เราก็ต้องส่งทีมงานวิ่งตามโคม
อืม
อ๋อ
<laughs> เพราะกลัวไปตกที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไอเรื่องโคมนี่ไม่เท่าไหร่แต่เรื่องฝนตกแล้วเราจัด
เออ
outdoor นี่เจอเยอะไหมคะ
ผมโชคดีตรงที่ยังไม่เจอคือเจอแค่ปล่อยๆแต่ยังไม่ถึงกับทำให้
ยังไม่เจอ
อืม
งาน
อันนี้
โอ
ล่มอะไรเท่านั้นเอง
แนะนำถ้าสม้มติว่าถ้ามีจัด outdoor ใน
ค่ะ
ครับ
ปีนี้นะครับอยากที่จะให้ดินฟ้าอากาศฝนนี่หยุดตกเลยเชิญคุณสาไปปักตะไคร้
อืม
ปักตะไคร้
โอ้โหปักกลับหัวด้วยค่ะคุณ
นะครับ ครับผม
ถ้าอย่าปักปกตินะ
จะได้เป็นอีกธีมหนึ่ง
โอ้โหตีมาอะไรคะ
ธีมน้ำท่วมครับผม
ใจร้าย
อยู่บนน้ำเลย
ต่อคุณผู้ชมไร้สาระมากคุณผู้ชมมีแบบอะไรที่มันมีสาระนิดนึงเอาอย่างนี้ดีกว่าเสน่ห์ของธุรกิจ
เออ เออ ครับ
wedding เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืมครับก็ผมว่ามีหลายอย่างเลย
ค่ะ
ยิ่งทุกวันนี้จัดผมว่า มันเหมือนเป็นงานแสดงความคิดสร้างสรรค์
อืม
ของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
อืม
อ่า
ค่ะ
เพราะว่าตั้งแต่ วิธีตั้งแต่การเชิญแขกแล้ว
ค่ะ
อืม
เรามีในการ์ดเชิญเราจะเปิดการ์ดดีไซน์ออกแบบการ์ดยังไงให้แขก
ครับ
อืม
ให้แบบว่าแขกที่ได้การ์ดขึ้นมาแบบ
อืม
เปิดขึ้นมาว้าวแล้วก็แบบรู้ธีมงานอยากมางานหรือ
อืม
อืม
ภายในงานเนี่ยก็จะแบบมีรายละเอียดการจะใส่ไฮไลท์ลงไปตรงไหนใส่
ค่ะ
อ่า
กิมมิคยังไงลงไปอะไร
อ่า
อืม
อย่างเงี้ย
คือมันน่าสนใจตั้งแต่การ์ดเชิญนะ
ใช่
การ์ดเชิญ
ฮะถ้าเป็นในรูปแบบเก่าๆเนี่ยพอได้รับการ์ดเชิญเนี่ยบางทีผิวเผินเนี่ยถ้ายังไม่ได้อ่านเนื้อความเนี่ยเอ้าบวชเหรอ
อ่า
ใช่ไหมมัน
<laughs> การ์ดสีทองมาเลย
เออมันดูไม่ใช่งานแต่งงานเพราะฉะนั้นเขาก็มี
เออ
การพัฒนาในรูปแบบตั้งแต่ขั้นตอนแรกในเรื่องของขั้นตอนการเชิญ
ค่ะ
ใช่
อืม
เออนะฮะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น
อ่า
ใช
เดี๋ยวนี้สัง่เกตจะมีการใส่รูป คู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวที่เขาเรียกว่าไปพรีเวดดิ้ง
ค่ะ
อ่า
นะ
อืม
ใช่
ฮะไปถ่ายรูปกันมาก่อน
ดิฉันเคยไปเจออะไรป่ะ
ครับ
เป็นทอฟฟี่แจกมาทอฟฟี่อันใหญ่หน่อย
อ่า
เป็นแบบสีลูกกวาดลูกกวาดแล้วเสร็จแล้วอะไรคืออะไรขนมเหรอแกะออกมาปั๊บก็มีให้กินทอฟฟี่ด้วยนะ
ครับ อ๋อ
แล้วในกระดาษอะก็เป็นการ์ดเขียนไว้เหมือนเราประมาณแบบลูกอมชนิดนึงอะแล้วที่แกะห่อมาแล้วมันก็มีแบบว่าทายไว้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า ยังดีนะทำแค่นั้น
ทำไมคะ
บางคนเนี่ยต้องอมทอฟฟี่ก่อนแล้วก็คายกระดาษออกมา ส่งสารอะไรมา
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่เสียงทายนะคุณ
คือถ้าสมมุติว่าไม่อมไม่รู้เลยว่างานจัดอยู่ที่ไหน
อืม
บางคนกลืนเข้าไป
ก็มีเอ้านี
เออ่มันเป็นไอเดีย
ถือว่าเป็นพัฒนาการนะฮะซึ่งอาจจะ
ใช่
อืม
เกิดขึ้นจริงก็ได้
อ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นถามเผื่อดีกว่า
ค่ะ
คนที่กำลังอยากจะเข้าสู่ประตูวิวาห์ผมเชื่อเลยว่างง
อืม ค่ะ
คือเป็นไก่ตาแตกได้เลยไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน
เออ
เพราะฉะนั้นขอคำแนะนำนิดนึง
ค่ะ
ครับผมก็เริ่มต้นนะครับอันดับแรกเลยผมว่าสำคัญสุด
อืม
ก็คือว่าวางงบประมาณก่อน
บัตเจตในการจัดงาน
ใช่
อ๋อมีอยู่2,000อย่างเงี้ย
2,000ก็
แนะนำให้เก็บตังค์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่
ไม่เก็บตังค์ อ๋อโอเคโอเค2,000ไม่ได้นะ
ค่อยมาคุยกันใหม่
ไม่ได้อ่า
งบประมาณงบประมาณที่บอกเนี่ยมันต้องประมาณเท่าไหร่
ใช่ แล้วแต่อันนี้แล้วแต่แต่ละคนแต่ละครอบครัวแต่ละอะไร
เริ่มต้นเริ่มต้น
แต่ผมบอกเลยว่าเป็นหลักแสนแน่นอน
ว่า หลักแสนแน่นอน
อืมหลักหมื่นนี่ไม่ได้ใช่ไหมต้องเก็บตังค์อีกนิดนึง
หลักแสนแน่นอน หลักหมื่นเนี่ยผูกข้อมือเอาแล้วก็กองยาวได้เป็นอีกหนึ่งวัฒนธรรมได้คือหลักหมื่นได้
เออเออได้อยู่นะ
90,000นี่อยู่
อ่า
เออ
นะฮะแต่ถ้าอยากจะเป็นแบบ create จริงๆนะครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
มันก็ต้องวางเงินทุนเป็นหลักแสนอยู่แล้วซึ่งอาจจะตั้งแต่แสนต้นๆนะไปถึงแสนกลางๆสามารถจัดได้หมดตามรูปแบบ
เออ
จัดได้
ของงาน
จริงๆบางคนนี่เป็นล้านเลยนะบางทีอ่ะ
ใช่
ใช่
เออนะคะอ่ะต่อต่อนะคะแล้วต่อมาจากงบประมาณแล้วมีอะไรอีก
จากงบประมาณก็วางเท่าไหร่เนี่ยจริงๆก็อยากให้เผื่อไปเลยเพราะผมว่าบานปลาย
ค่ะ
โอ้โ
แน่ๆหลายๆ
โอ
ห
คู่
้สมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าดิฉันวางไว้ว่า300,000
อ่า
มันจะบานปลายไปสักประมาณ
ก็จะไปจบแถวๆ400,000ถึง600,000
โอ้
มันจะไปอีกเท่าตัว
โห เยอะมาก
อ่า
ผมวางงานแต่งงานของผมไว้
ค่ะ
นะ ที่600,000 นะครับ
อืม
ล้านฝ่า
เออ
ถึงบอกระเบิดซองไม่ทันเลย
ดิฉันวางไว้ที่300,000
นะฮะ แต่สิ่งหนึ่งนะฮะ
ดิฉันไปแปด
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้รับกลับมานอกเหนือจากเงินที่ผมต้องเพิ่มคือความสุขไม่ใช่แค่ความสุขของเรา
ค่ะ อืม
ความสุขของคนในครอบครัวและความสุขของคนที่ไปร่วมงาน
อืม
ใช่ใช่แต่ต้องมันก็ต้องมีการจัดการที่ดีด้วยใช่ไหมคะ
นี่สำคัญมาก
ใช่ครับผม
นะฮะอย่างแรกเราวางบัตเจ็ตเผื่อ
อืม
ใช่
ค่ะ
หน่อย
ครับผม
นะฮะไม่ใช่มี 800,000 ปุ๊บบอกเลย 800,000 เพราะมันจะมีเกินมาในเรื่องของความต้องการของแต่ละคนของญาติพี่น้องด้วย
ค่านู่นนี่นั่น อื
ใช่
มอืมค่ะ
อืม
นะฮะ
อ่ะผ่านไป
พอเราวางเสร็จปุ๊บเราก็มา list รายการที่จะต้องใช้ในงานแต่งงาน
ค่ะ
ครับ
อืม
ครับผมก็ได้แก่อะไรบ้างพรีเวดดิ้งนะครับถ่ายรูป
ค่ะ
ภาพวันงานวิดีโอวันงาน presentation
ค่ะ
โอ้นี่สำคัญ
นะครับชุดแต่งงาน
ครับ
ถามนิดนึง ที่ร้านเนี่ย Bangkok Wedding เนี่ยบริการอะไรบ้าง
ก็เรียกว่าเกือบครบทุกอย่างคือขาดตรงสถานที่
อืม
อื
อ๋อถ้ามาที่นี่คือคุณเตรียมสถานที่อย่างเดียว
ม ครบ
ใช่คือเราต้องโพสสถานที่
นอกนั้นคือเราจัดให้หมด
โอ้
อ๋
ใช่เราจัดให้ได้
เพื่อนเจ้าสาวก็มีฮะจัดให้
อ
เพื่อจะ
ด้วย
คุณเพื่อนเจ้าสาวเนี่ยเขามาเองเขาไม่ได้จัดให้
โอ้ไม่ธรรมดา อ๋อนึกว่ามีด้วยขอเพื่อนเจ้าสาวสี่คนก่อนเลยที่บ้านตอนเย็นอ๋อไม่ได้นะ
คุณเซินไม่ได้จัดให้ อารมณ์เสียจริง
ครบหมด ผมถามเผื่อดีกว่าคู่แต่งงานนะครับต้องยอมรับว่าธุรกิจนี้เนี่ยเป็นธุรกิจที่มีการแข่งขันกันสูงมาก
ๆค่ะ มากมาก
สำหรับธุรกิจ wedding นะฮะหลายคนนะครับประสบความสำเร็จนะฮะกับเรื่องราวของการแต่งงานโดยผ่าน
ค่ะ
wedding แต่หลายคนผิดหวังแล้วเหมือนกับถูกหลอกซ้ำเติมเข้าไปอีก
อืม ใช่
เรามีวิธีดูยังไง
เออ
ควรจะเลือก wedding ยังไงในการแต่งงานสักครั้งหนึ่ง
อืม
แบบจะเข้าไปทีแบบไม่ถูกหลอกแน่ๆอย่างเงี้ย
ครับ
อืมครับผม
อืม
ก็ผมอยากให้แนะนำอย่างนี้ก็คือว่าเลือกที่ความ ดูชื่อเสียงเขาดู
ค่ะ
อืม
ความน่าไว้วางใจเพราะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เนี่ยเรามี คนให้บริการด้าน wedding เนี่ยเยอะมาก
ค่ะ
แล้วหลายๆคนเนี่ยไม่ใช่มืออาชีพ หลายๆคนเหมือนทำเป็น
อืม
job เสริมอะไรเงี้ยคนที่ทำ job เสริมนี้คือเขาพร้อมที่จะทิ้ง
อืม มันเหมือนเป็นฟรีแลนซ์อย่างนี้ใช่ไหมแบบมา
งานได้
อืม
ใช่
รับแล้วก็พอได้เงินเสร็จแล้วก็ไปอย่างนี้
อ๋อ คือไม่ใช่เฉพาะทางด้านนี้ว่างก็มาทำ
ใช่ ใช่คือ
ไม่
อ๋อ
คน
ว่างก็ไม่ทำ
คือถ้ากลุ่มนี้เขาจะไม่ค่อยห่วงเรื่องแบรนด์เรื่องชื่อ
อืม
อืม
เสียงคือเขาพร้อมที่จะโดนด่าแล้วปิด
เอ้า
ธุรกิจไปแล้วก็เปิดธุรกิจใหม่ได้
แย่จัง
ตีหัวเมืองแล้วจากไป
ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เออแย่จัง
อืมนะฮะ
ใช่ทีนี้
อืม
ลูกค้าที่จะเข้าก็
ค่ะ
ครับ
ต้องดูนิดนึง
อ๋อค่ะจริงๆแล้วเราเรื่องโปรไฟล์เนี่ยเป็นหลักเลยนะ
อืม อ่า
จริงๆคุณก็เปิดเว็บไซต์แต่จริงๆหน้าเว็บไซต์เนี่ยก็ไม่ได้ว่าน่าจะน่าเชื่อถือมากคุณเดินเข้าไปเนาะหรืออีกอันหนึ่งนะที่สาคิดว่าถ้าเกิดว่าเราได้แบบนี้เรามั่นใจ
ครับ ครับ
คนที่เขาเค
เคยอะไรครับ
ยเข้ามาใช้บริการ
อ๋อ คนที่เขาเคยแล้วเว้นมองหน้าผมเคยอะไรครับสา
เคยเข้ามาใช้บริการ
เออ เคยที่ใช้บริการที่นี่แล้วนะอย่างหนึ่งในเรื่องของโปรไฟล์เนี่ยช่วยได้นะในเรื่องของภาพงานต่างๆนะครับหลายคนก็อยากจะให้ภาพออกมาดูดีนะครับทาง Bangkok Wedding เนี่ยมีอะไรเป็นพิเศษสำหรับในเรื่องของภาพความประทับใจคู่บ่าวสาวทั้ง
ใช่แล้วแล้วบอกต่อ อืม ค่ะ อืม แบบแตกต่างจากคนอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยอืม
ภาพนิ่งทั้ง VTR
อืมครับผมก็จุดที่เราแตกต่างจากคนอื่นเนี่ยหลักๆเลยก็คือเป็นภาพถ่ายพรีเวดดิ้งที่จะลูกค้าจะค่อนข้างสนใจมาก
มันยังไงอะมันตีลังกา
ครับ
แบบ
ไม่ขนาดนั้นหมายถึง
<laughs> อะไรอย่างนี้ป่ะ
มุมมองรูปแบบการ
อ๋
ใช่มุมกล้องรูปแบบ
ถ่าย
อ
การถ่ายนะครับก็เราจะมีคอนเซปต์
ค่ะ
Naturally Love ก็คือว่าเราจะ พยายามถ่ายทอดความรักของคนสองคนว่าเขารักกันเป็นไงคือคนบางคนเนี่ยรักกันแบบหนึ่ง
อืม อ๋
อ๋อ
คนอีกคนหนึ่งรักกันแบบเซ็กซี่
อ
อ๋อนี่นี่นี่
อีกคนรักกันแบบธรรมชาติอ่ะเราก็จะพยายามถ่ายทอดออกมา
อืม แต่เราไม่เหมือนที่ต่างชาติใช่ไหมแบบเซ็กซี่น่ะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่ลูกค้า
ไม่ถึงขนาดนั้น อ๋อ
อ๋
โอ้นี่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 
ต่างชาตินี่ถ่ายภาพนูดนะ
สวยมากสวยมาก
อันนี้สวยเนาะ
ครับ
ครับผม
วันนี้ถ่ายที่ไหนครับอันนี้
แล้วสถานที่
อันนี้ที่มาเก๊าครับ
อ๋อ
อ๋อบินไปเลย
ใช่
มาเก๊า
อ่ะแล้วถ้าบินไปอย่างนี้ก็คือลูกค้าก็คือเสียเองหรือว่าทางนี้จัดให้
ก็เดี๋ยวเราแล้วมันจะเป็นแพ็กเกจพิเศษเราก็จะคุยกันราย
อ๋
มีทั้งในรูปแบบของ outdoor
ละเอียดว่า ยังไง
อ
แล้วก็ indoor
อื
ใช่
ในสตูก็มีนะครับหรือบรรยากาศด้านนอก
ม แม่เห็นแล้วอยากแต่งอีกรอบ
อ่ะนัดคิวมาครับสาว่างวันไหน
ฮะ อ่ะ
มิกว่างตลอด
มีคะคุณคุยกับคนที่บ้านก่อนไหมคะ
ครับ ครับผม
<laughs> น่ากลัวเหลือเกินคุณอย่าโยนให้ดิฉันแบบนี้นะคะ
ถือว่าเป็นภาพความประทับใจความประทับใจหนึ่งเลยนะครับสิ่งที่ลูกค้าคาดหวังกับในเรื่องของ
ค่ะ
wedding แน่นอนคือความสำเร็จนะฮะแล้วก็ภาพงานอันสวยงาม
อืม ค่ะ
ทางบางกอก ของเราเนี่ย Bangkok Wedding เนี่ยมีอะไรที่จะ warranty ลูกค้าในจุดนี้บ้าง
ก็ เดี๋ยวลอง เรียกว่าการันตีก็คือเดี๋ยวลองดูชื่อเสียง
อืม
ชื่อเรียกว่าอะไรรีวิว
อ่า
คอมเมนต์นะครับผม
อืมอืม
อ่าอ่า
ที่ลูกค้าเก่าของเราที่เคยใช้บริการไปเนี่ยเขาก็จะเป็นเครื่องการันตีได้ระดับหนึ่งเลยแหละ
ค่ะ ค่ะก็คือเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ถูกไหม
ใช่
อืม
คะเว็บไซต์อะไรคะบอกคุณผู้ชมนิดนึง
bangkokweddingstudio.com ครับ
ค่ะนะคะ
อืม
ครับ
ก็คือที่ขึ้นไว้นี่เบอร์โทรแล้วก็มีไลน์
ใช่
ด้วยนะคะก็สามารถที่จะพูดคุยแล้วก็เหมือนกับว่าเฮ้ยขอดูรูปหน่อยได้ไหมดูวิดีโอหน่อยได้ไหมอะไรแบบนี้ได้หมดเลย
ครับ อืม ครับ
ได้ครับ
เออ
นะคะเอาโทรไปได้นะคะ 0830341572 นะคะแล้วก็ 0846642121 และอีกเบอร์หนึ่งนะคะ
ครับ
029336295 จดไว้เลย
ผมถามเผื่อสำหรับหลายๆคู่ที่อยากแต่งงานดีกว่าในฐานะที่แต่งงานแล้ว
ค่ะ อื
นะครับรู้ดีว่าขั้นตอนแล้วก็
ม
process เนี่ยมันยุ่งยากยังไง
ค่ะ
บางทีเนี่ยไม่ใช่แค่คุณเจ้าบ่าวอย่างเดียวนะครับที่อาจจะต้องหาสตางค์เตรียมไว้คุณเจ้าสาวเนี่ยบางทีเป็นแม่งานทุกอย่างคุณเจ้าบ่าวเนี่ย
ค่ะ อืม
จ่ายแค่ตังค์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมไม่ถามว่าแพ็กเกจมีราคาอะไรบ้างเป็นยังไงแต่อยากถามถึงโปรโมชั่นเลยดีกว่า
ใช่ อืมอืม โปรโมชั่นว่า
ที่จะให้กับคู่บ่าวสาว
ถ้าเราจะเข้าไปเนาะเราจะเข้าไปเนี่ยบอกโปรโมชั่นมีอะไรบ้างอืม
ใช่ เออ
ก็เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นออกใหม่นะครับในช่วงเดือนแห่งความรักนี้
เออ
นะครับ
กุมภาพันธ์นี้
กุมภาพันธ์นี้เลย
ใช่
อืม
และสำหรับ นะครับผู้ชมทางรายการของ Today Update เนี่ยก็จะมี ส่วนลดพิเศษ ให้ด้วย
อ๋อ เข้าไปบอกมาจาก
อืม
Today Update ค่ะ
อ่า
ได้โปรเลย
ใช่
ลดไปเลย
นะคะ ลดไปเลยเท่าไหร่ล่ะ
50
50 บาท
50% 50 บาทจะเข้าไปทำไมแต่ลดเยอะลดเยอะ
เออ แต่
ลดเยอะ
แน่นอน
มีโปรก็ลองเข้าไปสอบถามดูนะคะ
มีโปรให้
อืม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยดูจากภาพดูจาก VTR เมื่อกี้นี้นะคะสวยนะ
ครับ ผมชอบที่สุดคือเขาไม่ใช่เป็น
อืม
pattern ที่ต้องถ่ายในสตูดิโออย่างเดียว
ใช่ใช่
เบื่อไหมคุณผู้ชมภาพ wedding ที่แต่งตัวเป็นฮ่องเต้บ้าง มาถึง
คุณอย่าสิ
ใส่ชุดไทยอีกแล้ว
ฉันมีนะ
สามีก็ถือดาบไม่รู้ว่าเป็นขุนได้ยังไง
เธออย่ามาสิฉันซามูไรอย่าสิ
มาเป็นนางสนมก็แต่งตัวญี่ปุ่นเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย มันน่าเบื่อไง
คุณผู้ชมคะว่ามิกกี้ได้นะคะ
น่าเบื่อแบบไปถึงแบบฉากข้างหลังเนี่ยเป็นหนังสือจะขยันอ่านหนังสืออะไรกันขนาดนั้น
เขามีฉากแค่นั้น
คือเราก็อยากที่จะไปนอกสถานที่เนี่ยผมชอบไปต่างประเทศก็ได้
ใช่ไหมมาเกา
ไปทะเลก็ได้
ไปได้หมด
ทะเลจริงนะไม่ใช่ภาพวาดเมื่อกี้
ทะเลจริงครับ
ทะเลไทยก็ได้นะ
ลมจริง
ทะเลกรุงเทพ
สวนหยามนะเอาก็ได้บางคนชอบ
ได้อยู่ก็แล้วแต่ธีม
พบรักกันที่สไลเดอร์ อ้าวมันก็มี
อยู่ในสมองแล้วอยู่ในสมองแล้ว
ปรึกษาได้เพราะนอกเหนือจากในเรื่องของการจัดงานแล้วการ
ได้เลยนะคะ
create ต่างๆนะครับปรึกษาได้ให้เป็นธีมของคุณเอง
เป็นบริการเขาหมดแหละนอกจากสถานที่คุณหาเอง
ใช่ครับ
นะคะเอาวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเซินมากเลยที่ให้โปรโมชั่นดีๆแล้วก็สถานที่ดีๆแบบนี้เนาะนะคะลองเข้าไปดูนะคะเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วจดให้เรียบร้อยด้วยนะคะเอาสวัสดีวันนี้นะคะต้องขอบคุณมากเลย
ครับผม ได้ครับ ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะแหมสวัสดีแล้วก็ขอบคุณด้วยนะ
สวัสดีแล้วก็ขอบคุณด้วย
เอาช่วงหน้านะคะเรายังมีอะไรที่น่าสนใจอีกนะคะเดี๋ยวเรากลับมาค่ะ